นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย
สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟิน ช่วงรีวิวที่พัก วันนี้สามีที่พักอยู่ด้านหลังของสา First Choice Grand Suite at บ้านวิววิมานประจวบคีรีขันธ์ค่ะ บอกได้เลยว่าที่พักแห่งนี้สวยมากๆเลย มีสระว่ายน้ำแถมใกล้หาดด้วยนะคะชายหาดที่นี้ก็คือเขาตะเกียบนั่นเอง ห่างจากที่พักประมาณ 400-500 เมตรเท่านั้น มีระบบรักษาความปลอดภัยด้วยกล้องวงจรปิด และมีลานจอดรถใต้ดินด้วยค่ะ ก่อนที่สาจะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศภายในห้องและภายในที่พัก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วถ้าที่พักร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยว รวมถึงใครมีสินค้าอยู่ในมืออยากให้สายรีวิว ติดต่อเข้ามาที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไปดูกันเลยค่ะ
First Choice Grand Suite ตั้งอยู่ภายในคอนโดบ้านวิววิมาน ซอยหัวดอน 8 ตำบลหนองแก อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จุดเด่นของที่พักแห่งนี้คือใกล้กับทะเลมากๆ อยู่ใกล้กับหาดเขาตะเกียบประมาณ 350 เมตรเท่านั้น สามารถเดินหรือขับรถไปจอดบริเวณชายหาดได้เลยครับ มีสระว่ายน้ำพร้อมห้องพักสุดหรู 1 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องครัว และ 1 ห้องน้ำ ในราคา 1,000 บาท นอกจากนี้ยังใกล้แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของหัวหินเช่น ห่างจากหาดเขาตะเกียบประมาณ 350 เมตร ห่างจากอุทยานราชภัฏ 3.9 กิโลเมตร ห่างจากหาดสวนสนปฏิพัฒน์ประมาณ 4.4 กิโลเมตร และที่อื่นๆอีกมากมาย สำหรับคนที่สนใจสามารถติดต่อขอข้อมูลและจองห้องพักได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ
ตอนนี้นะคะสาพาทุกคนเข้ามาอยู่ภายในบริเวณล็อบบี้นะ ฝั่งขวามือค่ะ มีตัวอย่างโครงการด้วยสามารถมายืนดูได้นะ โอ้โห ฟิตเนสจ้า ฟิตเนสจ้า ขนาดย่อมสามารถมาเล่นฟิตเนสตรงนี้ได้ แล้วก็มีจุดเก๋ๆ เอาไว้นั่งถ่ายรูปเช็คอิน ว่าเรามาถึงแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะสักพาทุกคนเข้ามาอยู่ภายในที่พัก First Choice Grand Suite at บ้านวิววิมานเรียบร้อยแล้วนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าที่นี่เป็นคอนโดหรู มีทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้เช่า ซึ่งสาเช่ามานะคะ ปกติเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,000 บาท แต่วันนี้สาเช่าผ่าน Agoda มาค่ะ ราคาสุดพิเศษเลยเพียง 700 กว่าบาทเท่านั้น ตอนนี้นะคะสาก็ได้คีย์การ์ดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ห้องพักของสานะคะ 85/86 อยู่บริเวณชั้น 6 ค่ะ ไปดูห้องพักกันเลย ตอนนี้นะคะสาพาทุกคนมาถึงหน้าห้องพักของสาเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดประตูเข้าไปเลยดีกว่า พอเปิดประตูเข้ามาเป็นไงล่ะ คอนโดหรูหรูจริงๆเลย สิ่งแรกที่เห็นก็คือโต๊ะกินข้าวนะ หินอ่อน มีเก้าอี้แบบนี้นิ่มๆนั่งด้วยนะ พอเดินเข้ามานะคะ ฝั่งนี้ โอ้โห เห็นไหมคะว่ากระจกใหญ่มากๆเลยนะ มีเคาน์เตอร์แบบนี้ สามารถเก็บของแบบนี้จ้า เปิดมาเห็นไหม ชั้นเก็บของเยอะมาก รวมถึงฝั่งนี้ สำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะหรือเปล่า ใส่รองเท้าสามารถเก็บได้เยอะมากๆเลย ห้องนี้นะคะมี Wi-Fi ด้วยแล้วก็เป็นห้องแอร์ค่ะ ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ แบ่งแบบน่ารักมากๆ ดูสิ เห็นไหมว่าห้องนั่งเล่นดูเหมือนเล็ก แต่เก้าอี้ใหญ่เบิ้มเลย นิ่มด้วย แล้วฝั่งนี้นะคะ ก็มีทีวีจอแบนจ้า นี่สามารถมานั่งชิลๆแบบนี้ได้เลย มาโซนฝั่งนี้กันบ้างดีกว่า เปิดประตูห้องนะคะ เข้ามาเมื่อกี้ด้านซ้ายนะ เห็นโต๊ะกินข้าวใช่ไหม3ตัวนะเก้าอี้นั่งเรียงราย แต่ฝั่งนี้คือ ทำเป็นแบบครัว size mini แต่ตู้เย็นนี่ใหญ่เหมือนกันนะคะ นี่จุของได้เยอะมาก มีน้ำให้ตามจำนวนคน2ขวดด้วยกันนะ ไหลกันเข้ามาเรื่อยๆจ้า ไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นที่นี่ มีไมโครเวฟด้วยบางทีเราหิวดึกๆใช่ไหม ไปเลยค่ะเซเว่นมินิมาร์ท ซื้อของแล้วก็มาเวฟได้เลยจ้า ด้านบนคืออะไรเนี่ยอึ๊บโอ้โห มีแก้วน้ำให้แบบนี้ด้วยนะ แล้วถ้าบางคน อยากจิบไวน์ก็มีแก้วไวน์เช่นกัน ตัวข้างบนนี่เปิดมามีจานมีชามให้แบบนี้เลย กินเสร็จปุ๊บก็ล้างตรงนี้ค่ะ เห็นไหมน้ำยาล้างจานยังพร้อมตากตรงนี้ได้นะคะ มีที่เสด็จกาน้ำร้อนไซมินิยังมีเลย อยากจะชงกาแฟตอนเช้าหรือบางทีเช้าๆรู้สึกหิวอยากจะปิ้งขนมปังกินแบบชุดอาหาร breakfast ก็สามารถทำได้ มีดเขียงพร้อมมาก แล้วฝั่งนี้นะคะ นี่มีเตาไฟฟ้าแบบนี้เลยนะ แล้วก็มี hood ฝังแบบนี้ให้ด้วยนะคะ built-in ติดไปเลย ด้านล่างคืออะไร โอ้โห อยากจะต้มมาม่าทำได้ ทอดไข่เจียวทำข้าวผัดก็มีกระทะมีหม้อทุกอย่างพร้อมมากๆเลย ยังไม่หมดจ้า ใต้ซิงค์ใต้ซิงค์เฮ้ย เห็นอะไรปะขออีกทีตึ๊ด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 อยากจะทิ้งขยะปุ้ง built-in ติดแบบนี้เท่ เปิดประตูไม้เลื่อนเข้ามานี่คืออะไรก็คือห้องนอนนั่นเองเมื่อกี้ห้องนั่งเล่นอยู่ด้านนอกนะคะมีแอร์1ตัวในนี้ก็มีแอร์อีก1ตัวเช่นกันจ้าเห็นเตียงนอนสำหรับ2คนขาวสะอาดมากๆเลยในห้องนอนก็มีตู้เก็บเสื้อผ้าแบบนี้นะคะเห็นไหมคะว่ามีกระจกด้วยสามารถมีแต่งตัวได้เปิดออกมานะเก็บของได้เยอะมากนี่ไม้แขวนเสื้อยังมีให้เลยจ้าข้างล่างนี้ มีสมบัติไหมเก็บตู้เซฟเลยจะได้ไม่หายนะ บางคนใส่ชุดว่ายน้ำนะก็สามารถเอาเสื้อคลุมไปใส่ได้เหมือนกันนะฝั่งนี้ก็แขวนผ้าได้ สำหรับผู้หญิงผมยาวเหมือนสานะสระผมปุ๊บนี่ไม่ต้องแบกไดมาเองให้มันหนักค่ะมีไดให้ด้วยแล้วจุดนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของห้องนอนนั่นเองค่ะ เปิดม่านมาแบบนี้ก็จะเห็นหน้าต่างกระจกที่สามารถมองเห็นวิวด้านนอกได้นะ เช้าๆเปิดหน้าต่างกระจกแบบนี้ออกไปจ้ะสูดอากาศบริสุทธิ์รับแดดอ่อนๆก็ได้นะ บางคนอาจจะงงว่าห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำอยู่นี่ค่ะบริเวณห้องนอนเปิดประตูแบบนี้เข้าไป นี่สิ่งแรกที่เห็นคือผ้าเช็ดผมผ้าเช็ดตัว เก็บของได้ในเก๊ะแล้วก็เป็น <laughs> ล้อเลื่อนแบบนี้เลย เฮ้ยเก๋อะจะลากไปไหนก็ลากได้เว้ย บางคนลืมหยิบแปรงมาใช่ป่ะมีแปรงให้นะแล้วก็มีอะไรนี่สบู่ก้อนเอาไว้ล้างมือใช่ไหม หมวกอาบน้ำ cotton bud สามารถล้างมือตรงนี้ได้แล้วก็มีที่แขวนให้แล้วก็กระจกบานใหญ่มาก อาบน้ำค่ะแยกสัดส่วนนะน้ำจะได้ไม่กระเด็นออกมาเป็นประตูกระจกเปิดออกมาแบบนี้พอเราเข้ามานะให้อารมณ์เหมือนเรามาซาวน่าหรือเปล่า นั่งอยู่ในนี้ <laughs> มันมีนี่เคาน์เตอร์ปูนให้เรานั่งอาบหรือบางคนนะสำหรับคนแก่ก็ได้เนาะจะได้ไม่ต้องแบบลื่นล้มนี่ค่ะข้างบนมี rain shower มีเครื่องทำน้ำอุ่นแบบฝังเข้าไปเลยนะแล้วก็มี สบู่และแชมพูแบบนี้ให้ด้วยในส่วนฝั่งนี้นะคะก็คือชักโครกนั่นเองนะคะ มีทิชชู่ให้ทุกอย่างพร้อมผ้าเช็ดเท้าพร้อมค่ะและก็เห็นประตู มีกี่ห้องเนี่ย เปิดประตูออกมาอุ๊ย คุณป้าห้องครัว size mini ของเรานั่นเองสามารถทะลุกันได้เมื่อกี้เปิดประตูเข้ามาอยู่ฝั่งขวาใช่ไหมนี่ยังเปิดประตูจากห้องน้ำเลื่อนมาก็เจอห้องครัวเฮ้ยดีอะเก๋มากเลยอะ จุดนี้คือไฮไลท์ของห้องนั่งเล่นนั่นเอง นี่สามารถเปิดประตูกระจกนะคะเลื่อนแบบนี้ได้เลยเป็นระเบียงนี่กว้างมากเลยค่ะ มีเก้าอี้ให้นั่งชิลๆจิบกาแฟทานอาหารเช้าตรงนี้ได้ด้วยเห็นไหมคะว่ามีวิวสวยงามมาก mountain จ้ะภูเขาเห็นท้องฟ้าเห็นด้านล่างนะคะเป็นวิวสวนของทางที่พักยังไม่พอค่ะนี่ background เป็นตึกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือของสาเนี่ยมี drive golf ด้วยนะ ถ้าบางคนชอบแบบมาตีกอล์ฟสามารถมาตีตรงนี้ได้เลย และก็แอบเห็นทางด้านตรงนู้นเลยนะคะ อุทยานราชภัฏอีกด้วยค่ะ วิวสวยงามมากสดชื่นค่ะ ในตอนนี้นะคะสักพาทุกคนเข้ามาอยู่ภายในสระว่ายน้ำของที่พักแห่งนี้หรูหรามากๆ กว้างใหญ่มากๆเลยนะเดินเข้ามาปุ๊บมีเตียงนอนแบบนี้นะคะ มันนอนใส่ทูพีซสวยๆนะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ทางเดินลงบันไดนะ ลงไปสู่สระว่ายน้ำนี่ว่ายน้ำขนาดใหญ่เลยเห็นไหมสระใหญ่มาก หรือจะลงจากทางนี้ก็ได้เป็นสระเด็กนะคะ เฮ้ยดีมีแยกหลายบ่อมากๆเลยนะ น้ำใสน่าเล่น เห็นวิว background เป็นห้องพักโอ้โหดีต่อใจนะคะ ยังไงถ้าใครนะคะจะมาเล่นสระว่ายน้ำแห่งนี้นะ ก็เปิดบริการนะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าแล้วไปจนถึงยาวๆเลย 2 ทุ่มนั่นเองนะ อ่านระเบียบกฎของเขาด้วยเนาะแล้วก็มีที่อาบน้ำตรงนี้ค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ตื่นเช้ามาบรรยากาศดีๆมากๆเลย อากาศนี่เย็นสบายเลยสำหรับสาแล้วนะคะ รู้สึกประทับใจมากๆ ราคาเนี่ยหลักร้อยที่สาได้มาคือ 700 กว่าบาท แต่ห้องนะคะบอกได้เลยว่าต้องร้องว้าวตั้งแต่เปิดประตูเข้ามา เป็นไซส์มินินะ ดีไซน์สวยค่ะ มีห้องครัวเล็กๆนะสามารถทำกับข้าวได้เนาะมีห้องนั่งเล่น แถมในห้องนอนนะคะ ชุดเครื่องนอนนี่สะอาดค่ะ เตียงก็นิ่ม มีแอร์ถึง 2 ตัวด้วยกันนะ แต่สาต้องบอกก่อนว่านะ ห้องที่สาอยู่เนี่ยเป็นห้อง 85/86 คือสาไม่มั่นใจว่าแต่ละห้องเนี่ยเขาดีไซน์เหมือนกันหรือเปล่า แต่สำหรับห้องนี้อย่างที่เห็นเลยค่ะ สวยสาชอบมากๆเลยค่ะ หากใครนะคะอยากมาพักก็ลองเข้ามาดูนะคะ อาจจะประทับใจแบบสาก็ได้ วันนี้สาต้องขอตัวไปก่อน ก่อนจากกันค่ะอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วครั้งหน้าสาจะพาทุกคนไปพักฟินๆที่ไหนอีก ห้ามพลาดต้องมาดูให้ได้ค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย